สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงปัญหาที่พบเจอกันในภาษา C++ นะครับผมบางคนอาจจะแก้ได้แล้วเนาะบางคนก็อาจจะยังแก้ไม่ได้นะครับผมก็มาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคำสั่ง getline นะครับผมที่ต่อหลังคำสั่ง cin เนี่ยมันใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นแล้ว กรณีตัวอย่างเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมได้จัดเตรียมกรณีตัวอย่างไว้ 2 แบบนะครับคือแบบของคนที่ใช้ในส่วนของ using namespace std กับคนที่ไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับโอเคไหมก็มาดูกันดีกว่าว่าตัวโปรแกรมของผมเนี่ยมันทำงานอย่างไรเนาะตามหลักการของเราที่เราจะอ่านกันในตอนนี้นะครับอ่ะหลักการของเราตอนนี้ก็คือ นี่นะครับผมบรรทัดที่ 4 เนาะก็คือทำการประกาศตัวแปรชนิด string นะครับผมที่มีชื่อว่า product id กับ product name เนาะเอามารับในส่วนของรหัสสินค้ากับในส่วนของชื่อสินค้านั่นเองนะครับผมโดยบรรทัดที่ 6 เนี่ยเราก็พิมพ์คำว่า product id ออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการทำงานในบรรทัดที่ 7 นะครับผมก็คือรอรับค่าในส่วนของ product id หรือก็คือรหัสสินค้านั่นเองนะครับ ทีนี้บรรทัดที่ 9 นะครับผมก็ทำการ print คำว่า product name ออกมานะครับผมแล้วก็บรรทัดที่ 10 เนี่ยทำการรับค่าในส่วนของ product name นะครับผมหรือก็คือชื่อสินค้าแต่เราจะรับเป็นแบบในส่วนของ getline นั่นเองนะครับก็คือรับแบบทั้งบรรทัดเลยนะครับโอเคไหมแล้วก็ทำการเก็บข้อมูลไปในตัวแปรที่ชื่อว่า product name นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการ print หรือว่าทำการ cout แสดงในส่วนของ product ID กับ product name ออกมาโดยที่มีในส่วนของช่องว่างในคั่นเอาไว้อยู่นะครับนี่คือโปรแกรมที่เราเอามาทำเป็นตัวอย่างนะครับผมทั้งสอง ไฟล์นี้เหมือนกันเลยนะครับผมแตกต่างกันตรงที่วิธีการเขียนนั่นเองนะครับโอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมลองรันเลยเนาะ ปึ๊บ นี่นะครับผม สมมุติว่า ผมรอรับค่า product ID เนี่ยมันก็ดูจะปกติเนาะสมมุติผมใส่เป็น product ID 001 แล้วกันนะครับผมแล้วผมกด enter ไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันควรจะมีคำว่า product name ขึ้นมาแล้วก็รอรับค่าในส่วนของชื่อสินค้านั่นเองใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะปุ๊บ เห็นไหมว่ามัน bypass ในส่วนของคำสั่ง getline หรือว่าแบบมันไม่สนใจคำสั่ง getline ของเราเลยนะครับผมแล้วก็ไปทำการ print ในส่วนของบรรทัดที่ 12 เลยนะครับผมก็คือ print ในส่วนของ product ID ออกมานะครับผมแล้วก็ print ช่องว่างด้วยเนาะ แล้วก็ทำการ print product name ออกมานี่แหละแต่ว่า product name เนี่ยมันล่องหนอยู่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ค่าอะไรลงไปเลยนะครับไม่ทันได้ใส่ค่าอะไรลงไปถามว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในแบบโค้ดนะครับผม นี่นะผมขอคอมเมนต์ตรงนี้นะสมมุติว่าเราจะทำการรับค่าใช่ไหมครับผมสมมุติผมใส่ 001 เข้าไปนะครับผมตอนผมใส่ 001 เข้าไปเนี่ย ตัวโปรแกรมมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับผมแต่ปัญหาจะเกิดขึ้นหลังจากที่ผมกด enter ปุ๊บพอผมกด enter ปุ๊บนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัว input หลังสุดนะครับผมมันจะกลายเป็นในส่วนของescape sequence นะครับผม Escape sequence ก็คือพวกคำสั่งพิเศษ พวก backslash n ในการขึ้นบรรทัดใหม่ backslash t ในการเว้นวรรคแท็บ1แท็บอะไรเงี้ยนะครับผมก็นี่เนาะมันจะเกิดescape sequence ที่เป็น backslash n นะครับผมหรือคือการ new line นั่นเอง มันจะมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวในส่วนของ product ID เนี่ย หรือว่าตัวแปร product ID ตัวนี้เนี่ย มันก็รับค่า 001 เข้ามานะครับผม แต่มันยังปล่อยทิ้งในส่วนของ backslash n นะครับผมทิ้งไว้ให้ cin หรือว่าคำสั่งตัวต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะงั้นพอมันมาถึงในส่วนของ getline ตรงนี้นะครับผม มันยังมี backslash n นะครับผมติดค้างไว้อยู่เนาะ เพราะงั้นคำสั่ง getline ตรงนี้เนี่ย มันก็เลยอ่าน backslash n ไป พออ่านไปปุ๊บ มันก็คิดว่า อ๋อ จบตัวคำสั่งจบตัวประโยคแล้วนี่ ก็คือเหมือนกับการกด enter อย่างเงี้ยครับ เข้าใจไหมเหมือนกับพอมันมาถึงบรรทัดที่ 10ปุ๊บ มันก็กด enter ไปเลย โดยอัตโนมัตินะครับผม มันก็เลยแบบไม่มีค่าอะไรใส่เข้าไปเลยนั่นเองนะครับผม ปัญหาตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับผม พอเรารู้ถึงปัญหาแล้วใช่ไหมเราก็มาวิเคราะห์กันต่อนะครับผมว่า เอ๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่า backslash n เนี่ย มันยังค้างอยู่ใน input นะครับผม หรือว่าไอตัว cin นั่นเองนะครับ เราก็ต้องทำการเคลียร์มันนะครับผม หรือว่าทำการไม่สนใจมันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งคำสั่งที่เราจะใช้กันในวันนี้เนี่ย ก็มีกันอยู่คำสั่งหนึ่งนะครับผมที่แนะนำให้ใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือคำสั่ง cin.ignore นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาพิมพ์กันเลยดีกว่าเนาะ cin.ignore นะครับผม ignore เนาะ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ semicolon นะครับผมคำสั่งนี้เนี่ยมันจะทำการไม่สนใจในส่วนของ backslash n นะครับผม อันนี้คือผมพูดเกริ่นๆง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดอยากรู้ลึกอะไรเนี่ยก็ลองไปศึกษากันต่อดูนะครับผม เดี๋ยวผมลองมา F11 ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือรันให้ดูอีกสักทีหนึ่ง ทีนี้ผมจะใส่ 002 บ้างนะครับ ผมจะใส่ 002 บ้างนะครับ กด enter ไปปุ๊บ เห็นไหม ตอนนี้มันก็ทำการรอรับค่าในส่วนของ product name เรียบร้อยแล้ว สมมติ 002 ผมคืออะไร teddy bear Teddy bear เนาะ ผมก็กด enter ไปปุ๊บ เห็นไหมว่าโปรแกรมก็ทำงานตามปกติเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างเนาะ อีกฝั่งหนึ่งคือเขาไม่ได้ใช้ using namespace std เนาะ เราจะใช้กันยังไงนะครับผม คำสั่งตัวนี้เนี่ยคำสั่งในส่วนของ cin.ignore นะครับผมต้องใช้หลังจาก cin ตัวก่อนหน้านะครับผม โอเคไหม cin ตัวก่อนหน้าคืออะไร ก็คือของบรรทัดที่ 6 นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของบรรทัดนี้นะครับผมนี่บรรทัดที่ 7 นะครับผม โอเคไหม เราต้องใช้หลังจากตัวก่อนหน้านั่นเอง มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคำสั่ง cin.ignore ในเวอร์ชันที่ไม่มี using namespace std เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เขียน std นะครับผมตามด้วย colon colon เนาะ แล้วก็เขียนไปเลยนะครับ cin.ignore ingore นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดตามด้วย semicolon นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันดูเลยเนาะF11 ดูนะ ปุ๊บนี่ product ID สมมติผมใส่เป็นอะไรดี 003 003 เป็นอะไร bamboo เป็นไม้ไผ่ละกันนะครับผมเห็นไหมกด enter ไปปุ๊บก็คือได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการแก้ไขปัญหานะครับผมทีนี้วันนี้เนี่ยเราได้อะไรกันบ้างเนาะเราได้ เห็นเหตุการณ์ว่ามันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผม1เลยนะครับคือเห็นเหตุการณ์ว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้น2คือเราทำการวิเคราะห์ได้นะครับผมว่าเนี่ยปัญหานี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากอะไรนั่นเองนะครับผมและก็3ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ใครมีวิธีการที่ดีกว่านี้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับผมหรือว่าจะ เสริมความรู้อะไรต่างๆให้กับผู้ฟังนะครับผมก็ได้เช่นกันนะครับผมยินดีเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย